สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Minecraft เวอร์ชัน1.7.2 นะคะคลิปนี้คือคลิปที่ 39 นะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย ที่เราไปสู้กับบิตัวนั้นนะคะเมื่อกี้ผมเผลอ ตายไปนะตอนนี้คุณเจกำลังสู้กับมันอยู่ใช่ไหม
ใช่
อือฮะมันกำลังสู้กับมันอยู่นะคราวนี้จะกลับไปเลยนะ มันฆ่าเราไม่ได้หรอก
เจอนี่หนีมันก่อน
ฟันเท่าไหร่มันยังไม่เห็นจะตายสักทีเลยนะ
เจอคนหนีมันก่อนเจอคนหนีมันขึ้นไปก่อนแล้วกัน
ฆ่าเราก่อนเลยนะ คราวนี้ถ้าเกิดไม่ใช่เข้ามาเนี่ยเจอรี่จะต้องช่วยมันกันฟันด้วยนะ อย่าหนีนะ
เจ๊เห็นชื่อพี่เชนด้วย
มาแล้วนะ เออ มาแล้ว
พี่เชนเมื่อกี้เจ๊หนีใหญ่เลย ทำไมคะ เมื่อกี้เจ๊หนีใหญ่เลย
นักจ้า
หนีตายมันจะขึ้นมา
จ้านักจ้านักจ้า โอเค มันน่าจะไม่ตายนะ
มันน่าจะไม่มีวันตาย
มันชื่อว่าอะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นองค์ราชินี มันเป็นราชินีเจอรี่เห็นปะ
เห็น
ข้างหลังสุดฟีน่ะ
เห็น
เพื่อนต้องกระโดดตบมัน เดี๋ยวเราไปใช่ค่อยยิงหลังให้มัน
แล้วนี่ไปยิงหนังมันดีกว่า
หรือว่ามันกลัวธนู จะรีบฟันมันเลย
มันกลัว
โอ้
ฟันมันไหนมันจะตายเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ยิงไม่โดนมันเลย เฮ้ย
เจ๊ใกล้ตายแล้ว
เดี๋ยวไปเช่นมาแทนที่เอง โอ้ย โอ๊ย
เจ๊โดนเจ๊ยิงโดนสักทีหนึ่ง
ไอตัวนี้มันไม่ชอบอะไร ขอคิดก่อน นมเหรอ ให้เรากินนมไม่ใช่
เราทิ้งนมให้มันไหม เราคิดดีไหม เฮ้ยนี่เมื่อไหร่จะได้เนี่ยไอ้ชีวิตน้อยมาก พอสักครู่นึงน่ะต้องเอาเนื้อซอมบี้ให้อ่ะ
ข้างในมันมีลาวาด้วยนะ
นี่มันดีกว่า
หรือว่าต้องยิงมันจังหวะกระโดด
เจ๊คิดว่ามันไม่ชอบน้ำมากกว่านะ
ก็มันไม่ชอบนะ เดี๋ยวรีบสู้กับมันไปก่อนนะหนูเชื่อขอหาวิธีการทำมัน
ไม่ เจอชีวิตของเจอนี่ใกล้ตายแล้ว ชีวิตของเจใกล้ตายแล้ว
นักจ้า นักจ้า หรือว่ามันต้องให้เรา มันหายไปไหนแล้วโอ้ย
มาอยู่ท่านไหนหิน
โอ้คนดูพี่เชนยิงไม่โดนเลย
เจ๊คิดว่าพี่เชฟฟันเดียวนะเจ๊ยิงดี
ขอคิดก่อน
เรื่องนี้ เจ๊ยิงดี เจ๊ยิงโดนแล้ว
มันเป็นนะจะรีบเดี๋ยวพี่ขอไปดูกับดักมันก่อนเผื่อมียายแมงมุมถึงเราได้ล่อมันไปยายแมงมุม
เจอตอนนี้
ต่อยไฟเราไม่ได้อะไร อย่าเพิ่งหนี อย่าขึ้นไปสิ
ทีวีของเจอใกล้พังแล้ว
เอ้าทำไมจะชอบหนีอ่ะอย่างนั้นก็ต้องตายอยู่ดี หรือว่ามันจะไม่ใช่นะ
เฮ้ยเจยิงแต่ถ้าหนามพี่เชนอยู่ใกล้ๆพี่เชนด้วยยิงโดนด้วย มันเกลียดธนูอ่ะพอจะได้ยิงธนูใส่มัน ธนูก็กระเด้งอ่ะ
หรือว่าต้องรอจังหวะให้มันมาต่อยพี่เชฟถึงพี่เชฟฟันมันได้ นี่ ไม่มีรอจังหวะ โอ้ย พี่เชฟตายอยู่แล้วเจอรี่ไปแทน
เจอจะตายอยู่แล้ว ทุกคนจะตายหมด
ไม่ใช่เหลือแค่ครึ่งชีวิตเองอ่ะเจอรี่น้อยกว่ามั้ง
ขอเจอนี่เหลือแค่หนึ่งชีวิต
เขาไม่ใช่น้อยกว่าไปทำ แบบนี้จะได้อะไรไปฟันเลย
แหละตายแล้ว
แหวะ <laughs> เดี๋ยวตายเลย ตัวอย่างพี่เชน
เมื่อกี้พอผม
โอ้ นักจ้า จ้า
สกิมากะ
จ้า
นี่ยังตายยัง ตายยัง
เผลอมาผิดทาง ยังตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สกิมากะฉันกลัวเธอไหมคะ ไม่เซนอยู่ไหนเนี่ย
กำลังมา แบบนี้มันเล่นงงจริงเลยนะ
ไม่ใช่เลิกอัดคลิปยัง
ไม่อะ
โอเค
ขอคิดก่อนนะครับแค่อย่างนี้เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้ไม่ใช่ไปไข่ตัวนั้นอย่างเดียว
ไม่ใช่อยู่ไหนอ่ะ
กำลังตรวจสอบข้างๆอยู่ มันก็ไม่มีอะไรมันมีแต่อันนี้ให้ไปฆ่า หรือว่านี่จริงๆ
ไม่แต่นาชิมีอ่ะ
ตอนแรกยังน่าสนใจกว่าเนาะ มันกินน้ำยาอะไรอ่ะ
มันกินน้ำยาให้ชีวิตน่ะ มันให้มันไม่มีวันตาย
โอ้โยนนมให้มัน กินนมสิ กินนม โอ้ย หนูให้เรากินนม ไม่ใช่ ผมว่าแปลกนะว่ามันต้องฆ่ามันหรือเปล่า คะแนนไม่ใช่ลดลงแล้วอ่ะ
แล้วคะแนนเจอนี่อ่ะ
ลดลงแล้วโอ้ยเพิ่มขึ้น จะอยู่ไหนเนี่ย จะอยู่ไหน
กำลังมาอยู่เนี่ย
ทำไมมาช้าจังเลย
โอ๊ย ไม่มีอาหารที่จะกินแล้ว จะถึงสักที
ขอคิดก่อน
ไม่ใช่อยู่ไหนเนี่ย
กำลังมา เมื่อกี้เผลอตาย เอ
ไม่ใช่ตัวนี้ไหมเนี่ย
เห็น
ตัวมันทำไงดี
ขอคิดก่อน
ไม่ใช่อยู่ไหน
หรือว่าเรายังไม่ได้อ่านป้าย จริงปะ
จริง
มันต้องอ่านป้ายหรือเปล่าเรายังไม่อ่านป้ายสักนิดนึง ขอโทษเลยอ่ะ ไม่ ไปให้อ่านหน่อย
ไม่มี ไม่มีอยู่ไหน
บ้านนี้ไปเข้าไปบ้านหลังนึงบ้านนี้จะมีป้ายให้อ่านไหมเนี่ย เอ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย
พวกใส่อะไร extract ในนั่นแหละ
นะฮะเดี๋ยวพ่อเขาก็จะมาอธิบายให้
extract คือที่มัน extract ที่มันแตกนี่คืออะไร
นะเดี๋ยวพ่อบอกว่าเมื่อกี้พ่อเขาบอกว่า S tag ที่มันแตกนะคะผมรู้จักมันนะ
extract ก็คือการที่มันแตกออกมาแล้วใส่เข้าไปไม่รู้ extract อะไร
กาที่มันแตกของมันเราใส่เข้าไป คืออะไรอ่ะงงอ่ะ มันต้องให้ใส่แล้ว
ไม่ใช่ไปตักน้ำไป แล้วจะแล้วมันน่าใส่มันไป
ความคิดดี X pack คืออะไรวะ คิดไม่ออก
เนี่ย
เดี๋ยวเคยได้ยินนะ S pack ก็เคยได้ยินเพราะมันแตกมาเรียนภาษาอังกฤษมาแล้ว
โอ๊ยไม่เชนขออาหารหน่อย
มันกลัวน้ำไหมเนี่ย
กลัวมั้ง
แน่ใจนะว่ามันกลัว
เพราะว่ามัน เนี่ย
ไม่คิดว่ามันน่าไม่กลัวนะ
เราน่าจะได้น่าจะยิง
ไม่คิดว่ามันช่วยยับยั้งมันมากกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีคนไหนที่รู้จักบ้างไหมเนี่ย
ก็
X pack หมายความว่าไง X pack อะ
ช่าง เจอในคนนี้มันก่อนนะ
ทุบไว้คนเนี้ย
มันกำลังจะมาหาเราแล้ว
หนูจะได้ต่อสู้กับมันก่อนนะอย่าขึ้นมานะหนูพี่ขอไปดูก่อนว่ามันมีอะไรไหม
เนี่ยถอนเอาออก
ของออกอ่ะ
บีบคั้นอะไรเงี้ยสิ่งที่สกัดออก ส่วนที่คัดออกมาเนี่ยเรียก extract
เอา